สวัสดีครับนะคนวันนี้เราก็กลับมาแล้วครับวันนี้ วันนี้อย่างหมานเลยครับ ผลงานยอ หกเซนเก้าศอกครับนะคน เราเตรียมเอ็นใหญ่ไปไม่เจอกระพงสักทีพี่น้อง นี่ครับ ยอเรา หกเซนเก้าศอกนะพี่น้องเอ็นใหญ่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์นะนะคนนะ อย่างนี้ ไม่เจอกระพงครับเตรียมไปไม่เจอกระพงเลย แต่วันนี้หมานครับหมาน หมานสุดๆครับ ยอดครับหมานความหมานเดี๋ยวตามชมกันเลยครับนะคน คนมามาชมกันเลย เก็บสายก่อนนะคน ความหมานของเราเต็มถังอันเนี้ยเนาะ นี้ ประมาณนั้น เราไปก็เกือบสามโมงแล้วนะคนเนาะประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงเองนะครับนะคนเนี่ย สามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงนะ ประมาณสักสามชั่วโมงกว่าๆเนาะ อ่านี่ เก็บเชือกแป๊บหนึ่งเนาะนะคนหมานจริงๆหมานจริงๆครับมันนี้นะคน แต่ไซส์สวยๆทั้งนั้น นี้เราไปสะพานไม่ใช่สะพานตัวเดิมเนาะ อีกสะพานอีกสะพานหนึ่งเนาะนะคน สะพานนั้นมีคน มีคนยกเยอะครับยกเยอะ ทุกวันนี้ มีคู่แข่งเยอะครับตอนนี้ มาเลยเดี๋ยวไปชมกันนะนะคนโอ้ยหนักมากนะคน มาเลยครับมาตามมาตามมานะคน ตามมาเลย โอ้ย นี่ครับนี่ครับมาเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เต็มถังอันเนี้ยพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับนะนะคน เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมพร้อมก่อน เยอะมากเยอะมาก นะคน มาครับเดี๋ยวผมเทให้ดูครับนะคน วันนี้น้องสกายไม่มาช่วยเลยโอ้ย นี่ นี่ครับนะคนนี่ นี่ไงนะคน โอ้ยหมานสุดๆหมานสุดๆครับวันนี้ ใส่สวยๆทั้งนั้นนะคน เต็มถังอันเนี้ยเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไซส์สวยอย่างนั้นเลยนะนี่ ไซส์สวยอย่างนี้เลย นี่ โอ้โห เป่งๆเลยพี่น้องนี่ นี่ไงครับ ไซส์สวยทั้งนั้นพี่น้องนี่ เป่งทั้งนั้นเลยนี่ เป่งๆเลยพี่น้อง ใหญ่ๆทั้งนั้นวันนี้ อย่างหมานครับนี่ นี่ หมานสุดๆ ไซส์สวยครับข้างล่างก็เต็มเลยครับนี่ครับนะคน จับยากครับจับยาก โอ้โหนี่ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้น ปักมือเราดิ หาคนนี่ ใหญ่ๆเป้งๆอ้วนๆปลามีแต่อ้วนๆตึ๊บๆเลยพี่น้องนี่ ปลามีแต่ตัวอ้วนตึ๊บๆเลยพี่น้อง นี่ เยอะจริงๆวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะใหญ่อยู่พี่น้องนี่ โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่ นี่นี่ อ้วนตึ๊บอ้วนตึ๊บเลยนะนะทุกคน ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลยพี่น้องนี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่อ้วนตึ๊บเลย นะคนวันนี้เราไปถูกสะพานครับ สะพานนั้นคนยกยกเยอะเนาะโอ้โห แตกครับ <laughs> มาครับ นี่ผลงานเรา สรุปผลงานเลยครับ ถ่ายใกล้ๆครับนี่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 ผลงานเราวันนี้เนาะ ผลงานเราวันนี้สุดยอดครับนี่ นี่ปลาตะเพียนก็ได้หลายตัวอยู่ก็ไซส์สวยเลยนะครับเนาะ หาคนนี่ยังไม่หมดนะครับเออ เจ็บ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 พี่น้อง โอ้ยปากเงือกอีกไง เลือดออกซ้ำ นี่ ยังไม่หมดนี่แต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นนะนะคน สลิดก็สวยนะนะคน หกเซนเนาะ นี่สลิดไซส์งามๆอย่างนี้เลย ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับนะคนเนาะผลงานเราก็จะมีสวยๆอย่างนี้แหละครับนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่งผลงานแก้วหวานเจี๊ยบ